สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน พบพ้อกับช่องลาวสตูดิโอเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เขาเอิ้นว่าหนองหยังก็อ้ายหนองแปวเนาะอันนี้จะเป็นแปวเป็นน้ำลึกบ่อนนี่สามารถซอดไปน้ำโดนอยู่ทั้งพูนเนาะเป็นหูนี่สามารถซอดไปพูนเลย อันนี้ก็คือตามที่เขาเจ้าเว้ามาเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้คักปานใดแปวบ่นี้มันเป็นแบบว่าน้ำซอดกันไกลหลายกิโลเมตรเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำอยู่นี่นี่แม่นยามแล้งก็บ่ได้แห้งเนาะจะอยู่แบบนี้ตลอดเลย สามารถใช้ได้ตลอดปีเลยแถวนี้ บริเวณนี้บ่มีไผกล้าลงเนาะเพราะว่าย้านน้ำมันดูดลงไปเนาะเพราะว่ามันเป็นบ่อนที่ลึก ถ้าถูกน้ำดูดลงไปนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดเลยเนาะคิดสภาพบ่ได้เลย บริเวณทางนี้ก็จะเป็นหนอง ทางนี้แม่นตื้นเนาะทางนี้ลงได้ เอาวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันลึกส่ำใดเนาะ โดยเฮาที่ใช้เอาอันขวด เอ็ม ร้อย เนาะโยนลงไปแล้วก็สายเบ็ด มือสายเบ็ดก็หลายเติมเนาะนี่สาย N ต่อกับสาย พี อี เอาเด้อโยนเลยอ้ายเออเอายานยานลงไปยานลงไปเนาะนี่สายเบ็ดบ่อนนี้จะเป็นบ่อนอันนั่นเนาะสุดแล้วเขาเอิ้นบ่อหยังก็บ่อ้าย
บ่แปล
เออจำแล้วบ่ฮะน่าจะบ่ถูกบ่อนอันบ่อนแปวเลิกเนาะแล้วพอเลิกแปวเลิกแถวๆพุ่นแต่ว่าเราก็พิสูจน์บ่ได้เนาะเพราะว่ามันน้ำลึก อันนี้เราก็ลองเล่นซื่อก็ถือว่าเลิกเติบเนาะอ้าย
นั่นมึงย้อนไปหาอีก
อืมเบิ่งบริเวณทางนี้เนาะนี่หนองกว้างอีหลีถ้าเป็นแบบมาผ่าปลาคือสิได้อยู่นี่ไกลผานี่เนาะผาน้อยๆตัวนี้ โอ้ถ้ามีเหือนี่คักเลยใส่มอง เดี๋ยวสิใส่มองมันก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิถูกหรือบ่บ่อนนี้นี่ปลาหลายแต่ว่าเขาเจ้าว่าลึกเนาะถ้าใส่มองนี่เหมาะเลยบ่อนนี้สองไอ้น้องเพิ่นแกงเบ็ดเนาะบ่ได้ดอกแกงกะน้ำใส เอามาเบิ่งหลังจากเขาใส่มองแล้วก็ ปลาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้ตัวนี้แหละนี่ มีปลากระเดิด มีแต่ปลากระเดิดกับปลาเข็ง ปลาขาวตัวเดียวเนาะนี่ มองสามตอน บ่ได้เพราะว่ามัน น้ำกว้างเนาะ น้ำกว้าง ปลาหังมีอยู่ แต่ว่ามันหก ใส่ก็บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย สิได้กลับเถียงก่อนบัดนี้